เพื่อนคนหนึ่งแอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่เคยเปิดเผยไป ด้วยกลัวจะเสียใจจะเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป หากเป็นใคร ไม่ใช่เธอ สักวันอาจให้รู้อาจบอกไป แต่เป็นเธอ ที่คุ้นเคย ก็เลยต้องยับยั้งคอยชั่งใจ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ ขอบคุณที่ติดตาม Da Office Live จนมาถึงแบบ อี พี หลาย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 มาต่อเนื่องนะคะ การเริ่มต้นจากโควิดที่แบบทำเล่นๆอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ แล้วก็ต่อยอดกันไปเพื่อให้คลายคิดถึงกันไปบ้าง ในช่วงโควิดที่ศิลปินเนี่ยไม่มีโชว์ เออ ดาว่าก็รู้สึกแบบโฮมมี่กันอะ คือทุกคนที่มาในโชว์เนี่ยก็อยากมาร้องเพลงจริงๆ และเลือกเพลงที่เป็นบางคนที่แบบไม่เคยร้องเลย เลือกเพลงยากๆ หรือเลือกเพลงที่แบบไม่คิดว่าจะได้ฟังจากศิลปินคนนั้นๆ ก็คิดว่าจะขยายกิจการเร็วๆนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเกสเริ่มเยอะขึ้น โควิดดีขึ้น แบนด์แบบมาก็ได้แบบได้เต็มแบนด์ขึ้นนะนะ ก็คิดว่า Da Office Live เนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนรูปรูปลักษณ์สักหน่อยละกันนะคะ
อัปเดตชีวิตหน่อยครับ เห็นแบบว่าเห็นดาไปจดทะเบียนสมรสแล้ว
จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องนางธนิดา เนาะ
ใช่นางสาว
เราคิดว่าแบบมันไม่เคยมีความรู้สึกเนี้ย แบบนางเงี้ย ก็ได้บอกฐานะอายุอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ลองดู ก็ ก็ลองใช้ดู ก็ ก็ชีวิตก็ ก็ปกติดีค่ะ
พร้อมที่จะมีบุตรธิดาหรือยัง
บุตรธิดา ถ้าเกิดว่ามีนะ แล้วก็มีพร้อมกันได้นะ ก็ชายหญิงไปก่อน จัดไปก่อนคู่หนึ่ง รู้ตัวเลยอะว่าทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กอะ จนแบบต้องตอนนี้แล้ว <laughs> ต้องมีแล้ว เพราะว่าจะได้หากินกับลูกต่อ ก็ ก็พูดตรงๆ คิดกับเดนิสแล้วว่าจะทำอัลบั้ม Baby Song ถ้า Baby Shark ดังได้ เพลงดาก็ต้องดังได้ แล้วก็เป็นเพลงที่แต่งใหม่ เพราะว่า Baby เมืองไทยอ่ะ ใช้เพลงเมืองนอกละระบายหมดเลย เราต้องทำ Baby อัลบั้มเมืองไทยค่ะ
อ้าวดาออฟฟิศเนี่ย
อืม
จริงไหมที่แบบ ไม่ขายสปอนเซอร์
เฮ้ย บ้าบอใครไปพูดอย่างนั้น นี่ฉันเชิญพรุ่งนี้นะคะ รอสปอนเซอร์เข้ามา แล้วก็จะบอกว่าสปอนเซอร์ก็จะได้มาเป็นหนึ่งในบรรยากาศของ The Office นะคะ รอบๆตัวของพวกเรานี่เองนะคะ ก็
ถ้าอยากมีโชว์พิเศษอะสปอนเซอร์ได้ไหม
ได้เลยค่ะ แบบ collab กับ เอ็กซ์ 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 อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ได้ได้เลย ลองดูซิว่าใครจะได้ทำโชว์กับเรา ขายสำหรับ Da Office Live นะคะ ก็เดินทางเข้ามาสู่แบบ episode แบบสามสิบกว่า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 ไปแล้ว ก็กำลังเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกทุกทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ที่ฝากเอาไว้ขอบคุณแฟนๆของศิลปินแต่ละคนนะคะ ที่เข้ามาเชียร์ guest ของดานะคะที่ The Office นะคะ ก็ยังไงติดตามกันต่อไปรับรองว่า The Office เนี่ยไม่หยุดแค่นี้แน่นอน